สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Infinix Smart หก HD นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ อันนี้แถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูทัชสกรีนกันนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยทัชสกรีนเป็นยังไงนะคะ สามารถทัชได้ทุกจุดไหมนะคะ แล้วก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่มีรีพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ